ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับลุงเฉลิมพีรีเกษตรสมคิดอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ขณะนี้เวลา 9 นาฬิกากับอีก 26 นาทีของวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 วันนี้ข้าวโพดแปลง นครสวรรค์ 5 จะเกี่ยวแล้วครับจะเก็บผลผลิตแล้ว รถกำลังเตรียมเพื่อจะเข้าแปลงนะครับก็เก็บภาพเอาไว้ฝากเพื่อนๆว่า ผลผลิตจะเป็นยังไงทั้งข้ามแรงทั้งแรงขณะนี้ก็ยังไม่มีฝนเพราะฉะนั้นเราคิดอย่างเดียว แค่กินครับ พอเหลือบ้างนิดหน่อยก็ยังดีกว่าเราไม่มีกินเกษตรกรไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดบอกว่าได้มากได้น้อยเพียงแต่ว่า เราพร้อมจะ ประกอบอาชีพหรือไม่เท่านั้นนะครับก็เลยจะขอเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันนะครับว่านครสวรรค์ 5 วันนี้ปลูกเมื่อให้น้ำด้านปลายเนี่ยครับด้านนี้ เมื่อวันที่ 24 เมษายน 2563 นะวันนี้อายุ 92 วันแต่ว่าอายุนครสวรรค์ 5 โดยทั่วไปกรมวิชาการเกษตรระบุมาว่าที่ 85 วันแต่เราเกี่ยว 92 ครับ 92 94 วันเดี๋ยวมาดูกันว่าผลผลิตเฉลี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อวานก่อนนี้น้องชายคนเล็กรุ่งตะวันพีรีเนี่ยพอน้องแพทน้องแพนเกี่ยวไปก็ไร่ละ103 ถัง ก็ถือว่ายังพอได้อยู่ขายเกวียนละ 9,200 บาทเกวียนนึงมี 1,500 กิโลกรัมค่าเฉลี่ยก็คือ กิโลกรัมละ6 บาท 13 สตางค์ครับดูวันนี้ นครสวรรค์น่าจะเท่าไหร่ยังไม่รู้ เขาจะซื้อต่ำกว่า พันอื่น ผมก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยนะครับก็จะทนไปอีกสัก 2-3 ปี นะครับเราก็จะเปลี่ยนอาชีพใหม่นะครับ คือ ทำเล็กๆน้อยๆไปสบายใจมากกว่านะครับ วันนี้ เราพร้อมแล้วครับรถจะสตาร์ทละเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูว่ารถเข้าแปลงวันนี้เวลา 9:28 นาทีของวันที่ 25 กรกฎาคม 2563 นครสวรรค์ 5 ของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเราลุงเฉลิมกับ ลุงโทและเนี่ยได้เมล็ดพันธุ์มาจากกรมวิชาการเกษตรพันธุ์พ่อพันธุ์แม่เรามาปลูกส่วนหนึ่งก็พันธุ์ก็แบ่ง ปันกับพี่น้อง ทั่วไปนะครับอีกส่วนหนึ่งเราก็มาปลูก แล้วเรามาดูกันว่า ผลผลิตจะออกมาเป็นยังไงถึงยังไงเราก็ต้องทำอยู่ดีเพราะเป็นอาชีพครับ
ทุเรียนนะ ทุเรียนก็ยังฉีดเด้